วันนี้วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 อาหารวันนี้ เมนูเช้า หมูสับผัดไข่เค็ม เมนูเพลจับฉ่ายต้ม3ชั้น ผัดกะเพราไก่ ไก่ทอด ทาร์ตไข่ 300 ชิ้น โดยพระฮันเบิร์ต สันตมโน เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รณัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนีโย และคณะอุบาสิกา Abundance 21 Days กัลยาณมิตรศิรสา สุทธิวิบูลย์ กัลยาณมิตรสุภัตรา ภัทรประสิทธิ์ พระอาจารย์จากทีมงาน MCP ที่ได้ร่วมถวายข้าวสาร 2 ตัน รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ